พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่ 12 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณแอดฮิอัมโบอีโอเซียงไนโรบีเคนยาในหัวข้อเรื่องโดยพระคุณ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมโคโลสีบทที่ 1 ข้อ 9 ถึง 14 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมโคโลสีบทที่ 1 ข้อ 9 ถึง 10 เพราะเหตุนี้นับตั้งแต่วันที่เราได้ยินเราก็ไม่ได้หยุดในการที่จะอธิษฐานขอเพื่อท่าน เพื่อท่านจะได้ประพฤติอย่างที่สมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและทำตนให้เป็นที่ชอบพระทัยพระองค์ คุณแอดฮิอัมโบอีโอเซียงเป็นพยานว่า
ในปี 2019 ดิฉันได้มีโอกาสสอนหลักสูตรการเขียนเชิงสร้างสรรค์ให้กับกลุ่มชาวต่างชาติที่ประสบความสำเร็จ ที่ต้องการเขียนเกี่ยวกับประสบการณ์ใช้ชีวิตในต่างแดน ดิฉันไม่รู้เกี่ยวกับหลักสูตรนี้ จนกระทั่ง 2-3 สัปดาห์ก่อน วันเริ่มต้น ดิฉันไม่ได้สมัครตำแหน่งนี้ อย่างไรก็ตาม ผู้อำนวยการโครงการโทรศัพท์มาถามว่าสนใจจะสอนหลักสูตรนี้ไหม เขากับดิฉันเคยทำงานร่วมกันมาก่อน และเขาเชื่อมั่นในความสามารถของดิฉัน เขาหวังว่าดิฉันจะยอมรับโอกาสนี้ ตอนแรกดิฉันรู้สึกว่าตนเองไม่เหมาะและไม่คู่ควรกับงานนี้ ดิฉันมีคุณสมบัติเช่นนั้นหรือ ดิฉันจะสามารถยืนต่อหน้าคนสำคัญเหล่านี้ได้หรือไม่ แต่นี่ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเลือกเป็นพิเศษ นั่นหมายความว่าดิฉันมีสิทธิ์ที่จะสอนหลักสูตรนี้มากเท่ากับใครก็ได้ สิ่งนี้ทำให้ดิฉันนึกถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงทำเพื่อเราโดยทางพระเยซู เราไม่คู่ควรกับพระคุณหรือการให้อภัยจากพระเจ้า พระเจ้าทรงเลือกเรา พระองค์ทรงประทานของประทานแห่งพระคุณแก่เรา อย่างไม่จำกัดและมอบสิทธิ์ให้เราเป็นบุตรของพระองค์ ขอให้เรามั่นใจว่าด้วยพระคุณเราคู่ควรกับทุกสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เรากระทำ ข้อคิดสำหรับวันนี้ เพราะพระองค์ทรงเรียก ข้าพเจ้าจึงมีค่า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่กำลังเริ่มงานใหม่ ข้าแต่พระเจ้า ในเวลาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้สึกว่าตนไร้ประโยชน์ อ่อนแอ และไร้ค่า โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายระลึกว่า โดยทางพระบุตรของพระองค์ คือพระเยซู ข้าพระองค์ทั้งหลายมีค่า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ